พี่เดียเดียสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะทำไมคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยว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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอีกครั้งสวัสดีค่ะ
เก่งมากเลย
ตบมือแปะแปะตบมือลูกตบมือทำไงนะ ตบมือเห็นไหมเอ้ยเก่งจังเลย น้อย น้อยน้อยลูกน้อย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 ไงนะคะน้อยน้อย น้อยน้อยนะน้อยน้อยทำไงลูกน้อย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 ทำไงนะน้อยน้อย น้อยน้อยทำไงนะโอ้น้อยน้อยทำงี้เหรอ หอมแก้มป้าป้าหน่อยหอมแก้มป้าป้าหน่อย หอมแก้มป้าป้าหน่อยลูกเดียเดียนี่เดียหอมแก้มป้าป้าหน่อย หอมแก้มป้าป้าหน่อย เดียเดีย หอมแก้มป้าป้าแป๊บนึง หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย หอมแก้มหน่อยหอมแก้ม ไปละซินเดียจะไปแล้วค่ะซินเดียไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีสวยๆว้าอ่ะสวัสดีใหม่สวัสดีใหม่จะไปละจะไปละจะไปละสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ว้าเอ๋ ว้าเอ๋ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ อ่าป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 ่า